พี่แววคะ เคยเห็นไหมคะที่เขาบอกว่ามีข่าวว่ามีการเอาไก่ตายโยนลงแม่น้ำอะค่ะทำไมเขาทำอย่างนั้นล่ะคะ
ก็เขามักง่ายไงล่ะเขาถึงได้ทำกันแบบเนี้ยในโลกเราอ่ะมีคนแบบนี้ตั้งเยอะแน่
ถ้าอย่างนั้นน้ำในแม่น้ำลำคลองก็เน่าละสิ
มันไม่ใช่เพียงแค่น้ำเน่าเท่านั้นน่ะนะ บางทีมันอาจจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคอีกด้วย
อย่างนั้นตอนนี้น้ำในแม่น้ำก็เน่าหมดแล้วละสิ
ไม่ขนาดนั้นหรอกนะเพ ถ้าแม่น้ำมีการไหลเวียนดี แล้วก็มีการบำบัดอย่างถูกต้องน้ำก็ไม่เน่าหรอก
ใช่สิ พี่ก็อ่านเจอในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกันล่ะ
โอ้ยอดเลยถ้างั้นเล่าให้ลุงฟังหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้เลยค่ะคุณลุง น้ำเสียเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะ อย่างน้ำที่คนใช้แล้วทิ้งโดยไม่มีการบำบัด และยังมีน้ำที่ใช้ในการทำการเกษตร ที่เอายาฆ่าแมลง ปุ๋ยเคมี ที่ตกค้างไหลทิ้งลงสู่แม่น้ำลำคลอง ไหนจะน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมอีก ที่บางโรงงานแอบปล่อยทิ้งโดยไม่มีการบำบัดด้วยล่ะ
ที่พี่แววเล่ามามีแต่คนทั้งนั้นเลยเนาะที่ทำให้น้ำเสีย
ใช่ แต่เรายังมีคนดีอยู่อีกหลายคนนะ ที่เห็นคุณค่าของน้ำและใช้น้ำกันอย่างระมัดระวังเหมือนพวกเราไง
แต่ยังมีผลกระทบอื่นที่เกิดจากน้ำเสียได้อีกนะ เช่น น้ำเสียจากการทำการเกษตรที่มีสารเคมีตกค้างไหลลงสู่แม่น้ำทำให้กุ้ง หอย ปูปลาตายได้ หากไม่ตายก็สะสมในร่างกาย เมื่อคนจับขึ้นมากินก็กลับมาสะสมในคนอีกทอดหนึ่ง
อันตรายจริงๆเลยนะคะ อันตรายที่มองไม่เห็นเนี่ย
ยังมีสิ่งที่ยังมองไม่เห็นอีกอย่างเช่นน้ำทิ้งของโรงงานอุตสาหกรรม ที่ไม่ผ่านการบำบัด จะมีคราบน้ำมันทำให้น้ำเนี่ยขาดออกซิเจน แสงแดดก็ส่องไม่ถึงใต้น้ำ ทำให้พืชและสัตว์ในน้ำตาย
เหมือนที่เพเคยอ่านข่าวเจอเรื่องลำห้วยคลิตี้ที่มีสารตะกั่วตกค้างอยู่ในน้ำแล้วคนที่ใช้น้ำเนี่ยก็เป็นอันตรายถึงชีวิตและอาจสะสมทำให้เป็นมะเร็งได้ด้วย
อืม ใช่ พี่ก็เคยอ่านเจอเหมือนกันล่ะ
น้ำเน่ามีโทษเยอะจริงๆเลยเนาะพี่แวว
อืม ใช่ เพราะอย่างนี้ไงเราถึงต้องใช้น้ำอย่างระมัดระวังแล้วก็ไม่ทำให้น้ำเน่าเสียล่ะ
ใช่ค่ะ น้ำเนี่ยมีความสำคัญในการบริโภคมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้น้ำก็เหลือน้อยเหลือเกิน ถ้าเราไม่ใช้กันอย่างประหยัดน้ำก็คงไม่เหลือแน่
โอ้ลุงดีใจมากๆเลย ที่หลานๆเนี่ยสนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม